Det er begge dele.
อร่อยไหมลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะมนมีบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากนะคะ นี่ก็คือบริเวณฟาร์มข้างบ้านนะคะ วันนี้มีแดดออกค่ะพี่น้องแต่ขอบอกนะคะ ว่าวันนี้อากาศติดลบแล้วก็หนาวมากๆนะคะ พื้นดินพื้นหญ้านี่แข็งไปหมดเลยค่ะ ค่ะก็เด็กๆก็ไปโรงเรียนตามปกตินะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลามารับเด็กน้อยกลับบ้านแล้วค่ะ วันศุกร์วันนี้พ่อแม่มารับทั้งสองคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพวกเราจะพากันไปซื้อกับข้าวกันต่อค่ะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะ วันนี้จะพาไปซื้อขนมนะคะ แม่จะพาน้องแฟร์ไปซื้อขนมกินไหม
Vi skal øh, købe slik.
เพียนย่าไหนดูซิได้อะไรกลับบ้าน
Test.
Test โคโรนา test ได้มาแพ็คหนึ่งใช่ไหม คุณครูให้มาใช่ไหมคะ
Ja, der er mange i.
Yeah
Det er derfor, den er.
Yeah วันนี้ได้โคโรนา test กลับบ้านมาหนึ่งกล่องค่ะ ย่านะ
Jeg har også blevet testet.
Du er også blevet testet เป็นไหม
Ja, og så har vi fået test.
ได้เป็นโคโรนาไหมอ่ะ เป็นไหมโคโรนาน่ะเขาบอกว่าไง
Nej.
ไม่ได้เป็น
Da der kom lyserød, så må vi bare gå.
No โอเค yeah
Det ved jeg ikke, hvorfor.
เอาไฟได้ได้โคโรนา test ไหมแฟไม่ได้แฟไม่อยาก test อะไรเลย
Tror du, lige før, så sagde du lige test.
มาเร็วๆเดินมาเดินมา
Skal vi også øh, vælge slik?
เนี่ยผลไม้เยอะมาก ผลไม้เยอะมาก ป๋องด้วยฟ้าเอากระปลากระป๋องไหม
Eller sådan noget
นี่
makrel.
ห้อยดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Jeg vil have makrel.
พายาชอบกินมะคานใช่ไหม
Ja.
พายาชอบกินกับข้าวแม่ซื้อให้แพ็คหนึ่ง
Ja.
โอเค พอกินเอง
Ja. Den koster det her.
Ja, femogtyve. Femogtyve. Er det fint nok?
Der var på et tilbud i til tyve. Nej.
Hvorhen?
Ja. Nej, det
นี่เอาแบบนี้ ลูก
Nå, jeg vil have sådan.
เนี่ยเอาแบบนี้เพราะว่า เค เอฟ ซี เขาเป็นแบบนี้นะ มีเขียน Sådan. แบบนี้ก็ได้
Meget er det.
Jeg ligner æskepartner. ทรงผมเหมือนสิไอ้นี่ทำอีกดิ พายาวันนี้เราจะไปตัดแพนโหไหมลูกพายาหาดูอื่นก็เห็นแพนโหฟ้าเอาไหมแม่ตัดให้เอาไหม
ค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ได้เวลามาทำอาหารกันแล้วนะคะ เมนูวันนี้แม่อยากจะลองทำไก่ เค เอฟ ซี ให้เด็กๆทานกันนะคะ ที่นี่ไม่มี เค เอฟ ซี นะคะพี่น้องแต่น่าจะมีแต่ในเมืองใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าถามฝาบอกแกบอกว่าไม่รู้จักและไม่เคยกินนะคะ ค่ะ เค เอฟ ซี สูตรแม่นะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงเท่าที่แม่มีนะคะ ครั้งแรกที่ลองทำมาลุ้นกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ พี่น้อง ค่ะก็เริ่มต้นด้วยการหมักไก่ก่อนนะคะ พี่น้องหลังจากนั้นก็จะมาผสมแป้งสำหรับในการชุบไก่นะคะ ค่ะที่สำคัญเมนูนี้นะคะ ต้องมีแป้งทอดกรอบนะคะ พี่น้องโชคดีที่แม่มีติดบ้านไว้ค่ะ วันนี้มนจะใช้แป้งโกกินะคะ เป็นแป้งทอดกรอบที่สามารถซื้อได้จากร้านไทยค่ะ ค่ะสูตรในการทำไก่ เค เอฟ ซี นะคะ พี่น้องก็คือต้องนำไก่นะคะ ไปชุบแป้งเปียกนะคะ และหลังจากนั้นให้นำมาชุบแป้งแห้งอีกทีนึงนะคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้เขย่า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 ค่ะพี่น้องแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อไก่เข้าไปคลุกกับแป้งแห้งได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไก่ลงไปทอดเลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะ
นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะ สีสวยมากค่ะพี่น้องหน้าตาก็คล้ายๆอยู่นะ ส่วนรสชาติก็อร่อยแต่ยังขาดความหอมแบบ เค เอฟ ซี แท้ๆนะคะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าถ้าเป็น เค เอฟ ซี ของแท้เขาจะใส่อะไรลงไปบ้างเนาะ แต่วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะสำหรับไก่ เค เอฟ ซี ของแม่นะคะ ก็แล้วเราก็จะมากินคู่กับเฟรนช์ฟรายที่เราไปซื้อจากช่องแช่แข็งมานะคะ พี่น้องเรานำมาอบเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ
หน้ากันเหรอลูก พี่ยันพาน้องทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ
Jeg er en big box. Big box.
ไหนดูแหวนสิ ดูแหวนสิ ไหนดูแหวนสิ โอ้ใส่แหวนสวยจังเลย
Er ikke flot?
เพี่ยวันนี้ วันอะไร
Jeg er en big box.
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
Ja.
เขามาร์ค เขามาร์คใต้ตาไฟอะ
Er det flot?
ไฟอะมาร์คทั้งตาเลยเหรอ เขามาร์คใต้ตาลูก
Må jeg skal se den der?
อันนี้คือเล่นกันนะคะพี่น้อง
Nej. Det er begge dele.
Blandet det.
Ja, vi har begge dele.
โอเค อร่อยไหมลูก
อืม
โอเค อืม K F C Men det, det, det er ikke helt ligesom K F C, men det er sådan ser ud.
Mm.
Har du prøvet an, du har aldrig været med i K F C?
Mm. Mm.
Så når vi skal til Thailand, skat.
Mm.
Vi skal til K F C.
อืม
อร่อยไหมลูก
Mm.
K F C แม่อร่อยไหมเนี่ย
Mm.
อร่อยไหมอร่อยดิ อืม ครั้งแรกที่แม่ทำไก่ เค เอฟ ซี นะพี่น้อง อืม อืม
อืม
Mm.
อืมอืม
Mm.
อืม Det der. Nam, nam, nam.
Mm.
อร่อย ก็ถ้าใครยังไม่เคยลองทำอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ก็ลองทำดูนะพี่น้อง ก็เหมือนไก่ทอดนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบแล้วก็ต้องชุบด้วยแป้งแห้งอีกทีหนึ่งก็นำไปทอดแค่นี้ก็ทอดที่หน้าตาเหมือนไก่ เค เอฟ ซี แล้วค่ะ อืม
อืม
ค่ะก็งานนี้เด็กๆและฝาชอบมากนะคะ พี่น้องน้องฟายานี่ไม่งอแงเลยค่ะ ได้กินไก่นะยกโป้งให้แม่หลายรอบเลยค่ะวันนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Lille.
พี่น้อง สวัสดีค่ะ
Prøv sådan en på kassen.
Hold da op.
แค่แค่ตีตากินเลยเนาะ โหอร่อยมากเลยใช่ไหมน่ะอืม
Mama, ma, ma,
โอเค อืม
Nå. Um, langt hår her.
แพรชอบกินไก่ เค เอฟ ซี เหรอลูก
Det er lille.
ใครมาเยี่ยมอ่ะลิลลี่พูดสิ
Du ikke købt kattemad.
เฮ้ยดูสิมีคนมาเยี่ยม มีคนมาเยี่ยมลิลลี่ทุกโอ้น่าสงสารจังเลย โอ้ยลิลลี่ มีเพื่อนมาเยี่ยม มีแม่แล้วก็มีพี่สาวสองคนแล้วก็มีพี่ชายหนึ่งคนมาเยี่ยมหนูใช่ไหมลูก ดูสิดูสิ เห็นเห็นเขาป่ะนั่นน่ะ เห็นเขาป่ะ Hello Hello แม่จะซื้ออาหารให้พรุ่งนี้นะ